บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ 9 โมง ตอนนี้ 9 โมงครึ่งแล้วเวลา sweden นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ มีงานขายของมือสองเป็น Second hand market ข้างๆอพาร์ตเมนต์ค่ะ ก็เลยเอาของมาขายเป็นเสื้อผ้าที่ใส่แล้ว แล้วก็เบื่อแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างหลังคนก็จัดร้านตัวเองกัน ตอนนี้เพิ่งมาถึงได้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ จัดร้านก่อนนะคะ นี่ ตอนนี้จัดของเสร็จแล้วค่ะ มีแต่คนมาดูยังไม่มีคนซื้อ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ข้างหลังมีร้านเยอะมากเลยค่ะ คน sweden คนที่มาขายส่วนมากก็คือคนที่อยู่แถวนี้ค่ะ เป็นชุมชนของอพาร์ตเมนต์เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูคร่าวๆนะคะ นี่ ร้านอื่นเขาเริ่มจับจ่ายแล้วว่ามีคนซื้อกันแล้วว่า แต่ร้านเรายัง ขณะนี้ตลาดเปิดมาแล้ว 1 ชั่วโมง ว่าตอนนี้ 11.00 แล้วค่ะ ขายกระเป๋าออก 1 ใบ ขายเสื้อออก 1 ตัว แล้วก็มีลูกค้ายืนเลือกอยู่ ขอให้ขายดีๆนะ บอกตัวเอง เพราะว่าซื้อเสื้อผ้าใหม่มาจากไทยเยอะมากเลยค่ะ ทุกๆปี ก็เลยอยากเอาของเก่ามาโละขาย ใส่แค่ครั้งเดียวค่ะ แล้วก็ขายต่อเลย แล้วก็ปีหน้าก็ซื้อมาจากไทยใหม่อีก เป็นสินค้าเกาหลี เสื้อผ้าสวยๆ เดรสสวยๆ ไม่ซ้ำใครใน sweden แน่นอนค่ะ รายงานสถานะ 1 ชั่วโมงผ่านไปที่ตลาดเปิด ขณะนี้เวลา 12.00 ขายออกไปแล้วหลายชิ้นมากค่ะ กระเป๋าออก กางเกงออก กระโปรงออก ชุดเดรสออก เสื้อออก ออกไปเยอะมากแล้วค่ะ กำลังจะได้เวลาอาหารเที่ยงแล้ว ให้ฝรั่งไปซื้อเบอร์เกอร์อยู่ค่ะ ใกล้ๆนี้มีร้านเบอร์เกอร์ที่อร่อยมากอยู่ร้านหนึ่ง บรรยากาศ วันนี้อากาศดีมาก ไปค่ะ มีแผงเสื้อผ้า มีคนเลือกอยู่ ไปค่ะ ขายกันต่อ ขณะนี้ บ่ายโมง 40 ขายได้เยอะมาก ขายเสื้อออกไป 4-5 ตัว เดรสก็ออกไป 4-5 ตัว รองเท้าออกไปแค่1 ยังไม่พร่องเลย แต่ออกได้หลายตัวมากค่ะ คน sweden ในเมือง เขาจะแบบแต่งตัวจะแฟชั่นกว่าคนที่บ้าน summer house อ๋อ หันไปดูว่ามีคนหยิบรองเท้าไปลองค่ะ อ๋อ เมื่อกี้ยังพูดไม่จบ คนในเมืองที่อพาร์ตเมนต์จะเป็นคนในเมืองสตอกโฮล์มค่ะ เขาจะเหมือนคนเมือง เขาจะแต่งตัวกว่าคนที่บ้าน summer house ที่บ้าน summer house เคยไปที่ตลาดเปิดท้ายมือสองแล้วเหมือนกันค่ะ ขายไม่ได้เลยสักตัวเดียว เขาจะเน้นเสื้อผ้า เขาจะเน้นเสื้อผ้าเด็ก ของแต่งบ้าน ฮะ
50 kronor också.
50 kronor อ๋อ มีฝรั่งลองหมวกอยู่ หมวกใบนั้นนะซื้อมาจากฮอกไกโดนะที่เขาลองอยู่อะ แต่ว่าเบื่อแล้ว ใส่มาหลายอีเวนต์แล้วก็เลยอยากขายต่อ วันนี้อากาศดีด้วย พอช่วงบ่ายแล้วแดดเยอะขึ้นนะคะ ขณะนี้เหลือเวลาอีกแค่ 1 ชั่วโมง ตอนนี้บ่ายโมง 59 นาที ตลาดเปิดจนถึงบ่าย 3 เมื่อกี้แวะไปขายเดรสออกได้อีก 2 ตัว เสื้อก็ออกได้อีก 2-3 ตัว แล้วก็รองเท้าออกได้ 1 เหมือนเดิม คนยุโรปเขานั่งกลางแดดกันค่ะ เพราะว่า นานๆจะมีแดดสักทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าจะมาอยู่ยุโรปต้องหัดนั่งกลางแดดเอาไว้ค่ะ ร้อนมากตอนนี้ แต่คนอื่นเขานั่งกลางแดดกันหมดเลยค่ะ แดดมาแล้วคือดีใจ เหมือนกับปลาบปลื้มใจที่มีแดดแล้ว ทุกคนก็ต้องนั่งกลางแดด บางคนก็ใส่แบบแขนสั้นขาสั้น หรือไม่บางคนก็นอนอาบแดดอยู่แถวนี้ค่ะ เพื่อให้ร่างกายได้รับวิตามินดีจากแสงแดดให้มากที่สุด 1 ครั้งต่อปี ไปค่ะ อีก1ชั่วโมง สู้ๆ ตอนนี้จะเดินไปดูเล็กน้อยว่าร้านคนอื่นเขาขายอะไรกันบ้าง เพราะว่าร้านเรายังไม่มีลูกค้า อยากลองถ่ายบรรยากาศโอเวอร์วิวมาดู เพราะว่าปกติคือนั่งแต่ร้านตัวเอง ไม่เคยไปไหนเลยค่ะ นี่ ดูคร่าวๆของแต่งบ้าน
Det är prutbart, kan man bara veta.
Okej.
Perfekt.
ส่วนมากก็เป็นเสื้อผ้าแล้วก็ของตกแต่งบ้าน เสื้อผ้าเด็กเยอะมาก
Okej, då går vi till nästa lopp. Nu går vi vidare här.
Hoppas ni hittar riktigt bra grejer.
Ja, det gör vi. Bra idé. Ja, det går också.
Okej.
De är 10 kronor stycken.
Ja. Det här skrev jag, är det fel på det? Är det fel?
いいですか？いいですか？すいません。すいません。ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าผู้ใหญ่ แล้วก็ของตกแต่งบ้าน ที่เขามาขายกันนะคะ เสื้อผ้าเด็กอะขายดี พ่อแม่เด็กเขาจะมาซื้อกัน เพราะว่า เด็กเขาคงโตไว ถ้าซื้อใหม่ตลอดคงจะเปลืองเงิน ก็เลยมาซื้อ ของมือสองเอาก็ได้ เพราะว่าคนที่นี่เขาดูแลของดีอะค่ะ ดูแลของที่เขาเอามาขายอะยังดูใหม่อยู่ดูดีอยู่เลยอะค่ะ ถ้าใครได้ไปก็คุ้ม เสื้อผ้าเราก็ใหม่นะ ใส่แค่ครั้งเดียวต่อปี มาเอาไปเถอะ เพราะว่าเราขนคอลเลกชันใหม่จากเมืองไทยมาตลอด ก็เลยจะขายของเก่า ไม่มีที่เก็บนะคะ ตู้เสื้อผ้าเต็มมาก เหลืออีก1ชั่วโมง ไปกันต่อค่ะ ขณะนี้เวลาบ่าย 2:59 นาที บ่าย 3ตลาดปิดแล้วค่ะ ตอนนี้คนแม่ค้าพ่อค้ากำลังเริ่มเก็บของกลับกันแล้วค่ะ ขายได้หลายตัวมากวันนี้ มีคนยืนดูเสื้อผ้าอยู่1คน แต่ว่าจะเก็บของแล้วค่ะ หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าไปขายที่ไหนจะอัดคลิปให้ดูอีกนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอไปเก็บของก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ